ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพริกไทยดำ Studio ได้ทำคลิปกันต่อไปยาวๆ
สิ่งประหลาดและน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นได้ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นทวีปไหนประเทศไหน ก็มีสิ่งลี้ลับทางไสยศาสตร์ด้วยกันทั้งนั้น โดยเฉพาะประเทศไทยนี่เพียบเลย ในเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะถูกถ่ายได้จากกล้องมือถือ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ พอกลับบ้านมาเปิดเอ้า มันเงาอะไรแวบๆเพียงเท่านี้แหละคลิปนี้ดังข้ามคืนเลย ในโลกโซเชียลก็พากันคอมเมนต์เป็นตุเป็นตะ แต่ก็อย่างว่าเรื่องพวกนี้ไม่เชื่อห้ามลบหลู่โดยในคลิปนี้พริกไทยดำจะพาทุกท่านไปรับชม สิ่งลี้ลับที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้ จากสถานที่จริงเหตุการณ์จริง รับรองถ้าใครได้ดูต้องร้องอู้หูแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับชม ผมฝากทุกคนกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ อันดับที่ 1 สัตว์ประหลาดสี่ขา วิ่งไล่ล่านักปั่น อันดับนี้หลอนมาก ยูทูบเบอร์ชาวรัสเซียที่ชื่อว่า Demand Operator โดยเขากำลังขี่จักรยานผ่านสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดยักษ์ ถ้าหากเดาด้วยสายตา มันมีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ถึง 2 เท่า และมีจำนวนขาถึง 4 ขาด้วยกัน ในจังหวะที่ยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้ขี่จักรยานผ่านหน้ามันไป พอแงะมาเห็นเขาก็ตกใจ แล้วก็รีบปั่นหนีอย่างไว ด้วยความมีสติของยูทูบเบอร์ท่านนี้ เขาเลยหันกล้องติดหมวกไปทางด้านหลัง เพื่อจะเอาไว้บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด ในอันดับนี้ผมขอสารภาพเลย ผมพากไปก็ให้แฟนนั่งใกล้ๆไป พอนั่งดูคนเดียวไม่ได้มันหลอนเกิน ยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้ปั่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าตัวประหลาดสี่ขาก็ยังไม่เลิกตาม ท่าทางนะครับวิ่งไวใช่ย่อย ขนาดยูทูบเบอร์ท่านนี้ปั่นจนน่องจะแตก มันก็ยังวิ่งไล่จี้ตูดตามมาติดๆ จนในที่สุดนะครับมันวิ่งตามทัน แล้วมันก็ยิงอะไรก็ไม่รู้ใส่พี่แก ลักษณะจะเป็นเหลวๆน้ำๆ ออกสีเขียวๆดำๆขุ่นๆ มันคืออะไรวะเนี่ยเดาไม่ออกเลย แล้วพอมันจัดการยูทูบเบอร์ท่านนี้เสร็จ มันก็หยุดตามพี่แกพร้อมกับแยกทางไป เรามาต่อกันด้วยอันดับที่ 2 กันเลยค้างคาวยักษ์ในกลุ่มเมฆพายุ โดยเหตุการณ์นี้ถูกถ่ายได้จากชาวประมงที่เพิ่งจะนำเรือขึ้นฝั่งเพราะมีกลุ่มเมฆพายุกำลังเคลื่อนที่เข้ามาดูสิทุกคนกลุ่มเมฆดำขมึมเลยเนื่องจากมีเสียงประหลาดโผล่ออกมาจากกลุ่มเมฆชายเจ้าของคลิปจึงควักมือถือขึ้นมาถ่ายในช่วงแรกก็มีแต่เสียงฟ้าร้องครึมครึมพอถ่ายไปสักพักหนึ่งเสียงประหลาดก็เริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วจู่ๆนะครับก็มีเงาสีดำโผล่ออกมาจากกลุ่มเมฆโดยเงาที่ว่านี้มันสามารถกางปีกได้มองไปมองมาคล้ายกับค้างคาวกางปีกเลย เรามาต่อกันด้วยอันดับที่ 3 กันเลยดวงตาปริศนาใต้ท่อน้ำทิ้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านของชายคนหนึ่งซึ่งเขาได้เหลือบไปเห็นดวงตาที่ส่องแสงออกมาจากท่อระบายน้ำโดยท่อที่ว่านี้ก็ติดกับตัวบ้านเลยโอ้โหแบบนี้เจ้าของบ้านขนลุกแน่ๆพอถ่ายไปได้สักระยะหนึ่งเจ้าตัวปริศนานะครับมันก็คำรามออกมา
Just when you thought you seen everything.
แล้วทุกคนคิดว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรส่วนผมมองทีไรก็คล้ายจระเข้แต่จะว่าไปถ้ามันเกิดขึ้นที่หน้าบ้านเราก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
Just when you thought you seen everything.
อันดับที่ 4 ตัวประหลาดตาแดงแอบย่องขึ้นตึก ยูทูบเบอร์ท่านนี้เป็นคนเดียวกันกับอันดับที่ 1 เลยคลิปแรกตัวประหลาดวิ่งตามจักรยานในเหตุการณ์นี้ก็มาเจอตัวประหลาดอีกจะว่าไปก็สงสารพี่แกเหมือนกันชีวิตแต่ละวันเจอแต่สิ่งแปลกๆในขณะที่ยูทูบเบอร์ท่านนี้กำลังนั่งทำคลิปอยู่ในห้องแล้วจู่ๆก็มีเสียงประหลาดจากตึกฝั่งตรงข้ามพอเปิดประตูมาดูนี่ถึงขั้นตกใจเลยโดยสิ่งมีชีวิตดังกล่าวมีหน้าตาคล้ายกับอันดับที่ 1 โดยรวมจะมีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ถึง 2 เท่าและมีขาถึง 4 ขาด้วยกันและตัวประหลาดที่ว่า มันแอบย่องมาดูคนผ่านทางกระจก โดยที่ชายผู้นี้ไม่รู้ตัว และทันใดนั้นเอง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ยูทูบเบอร์ชาวรัสเซียท่านนี้ เขาได้จามและเกิดเสียงดัง จึงทำให้ตัวประหลาดที่ว่าได้หันหน้ามาหาเขา แล้วแววตามันแดงฉ่ำน่ากลัว แล้วจากนั้นตัวประหลาดที่ว่าก็ปีนขึ้นไปด้านบนของตึก ซึ่งเป็นชั้นดาดฟ้า ในขณะที่มันกำลังปีน มันก็มองมายังเจ้าของคลิป ส่งแววตาสีแดงอย่างน่ากลัว จากนั้นก็กระโดดหายไปเลย เรามาต่อกันด้วยอันดับที่ 5 กันเลย สิ่งประหลาดกระโดดตัดหน้าจักรยาน ชายเจ้าของคลิปกำลังนำจักรยานไปปั่นเพื่อทดสอบ โดยติดกล้อง GoPro ไปด้วย ในส่วนของเส้นทางออกจากบ้าน ค่อนข้างจะทุรกันดารนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นทางสำหรับรถเล็ก รถใหญ่ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ ในช่วงแรกของคลิป เหตุการณ์ก็ดูปกติดีทุกอย่าง โดยหลังจากนี้ไปเจ้าของคลิปนะครับเริ่มเพิ่มความเร็วกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางที่มีกำแพง และเป็นเส้นทางที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันด้วย หลังจากข้ามสะพานนี้ไป ให้ทุกคนสังเกตด้านซ้ายมือให้ดีๆเฮ้ยเฮ้ยจะเบ้อเฮ้ยตัวอะไรวะน่าทุกคนเห็นหรือไม่ว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่าง กระโดดลงมาจากกำแพง เจ้าของคลิปที่โพสต์ลง YouTube ก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมา จึงนำคลิปวิดีโอนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม และเจ้าตัวประหลาดดังกล่าว มันกระโดดตัดหน้าเขาเร็วจนมองไม่ทันเลยเขาจึงไม่ค่อยจะมั่นใจว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ และบางข้อมูลก็บอกว่าตัวนี้มันคล้ายกับลิง แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะ คิดว่าตัวนี้มันคือตัวอะไร และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรา นั่นก็คืออันดับที่ 6 เงาปริศนาใต้อุโมงค์ลึกลับ อันดับนี้น่ากลัวจริงๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้มีกองทัพเยอรมันได้แอบสร้างอาคารไว้ใต้ดิน ในเทือกเขานกฮูกแห่งโปแลนด์ แต่อย่างไรก็ตาม โครงสร้างที่ว่านี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ โดยจะมีเพียงอุโมงค์และโครงสร้างถ้ำที่มันแปลกๆ แล้วในปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทราบวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ในการสร้างถ้ำนี้ขึ้นมา แม้แต่เอกสารประกอบการสร้างก็ยังไม่มีเลย และเหตุการณ์ต่อจากนี้ไป เป็นกลุ่มนักสำรวจที่กำลังออกเดินทาง เพื่อสำรวจอุโมงค์ปริศนาในความมืด และในขณะที่พวกเขาได้เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ พวกเขาก็เจอสิ่งแปลกประหลาดได้วิ่งตัดหน้าพวกเขาไป ซึ่งผมนะครับก็ไม่ค่อยจะแน่ใจว่าเงาดังกล่าวมันคือตัวอะไรกันแน่ มันอาจจะเป็นการทดลองของคนเยอรมัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับ ที่ยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้
Tu nie ma nic.
Pusto, nikogo.
Widzieliście to?
No. Mam.
ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบ ทุกคนสามารถรับชมคลิปเก่าๆได้ทางนี้เลยอะกดเลยกดเลยอะ และผมนะครับได้ทำอีกช่องหนึ่งกับแฟนสำหรับสายกินสายเที่ยวและแกล้งกัน ลองไปรับชมกันได้เลย รับรองสนุกแน่นอนว้าวว้าวว้าว